เช้านี้ก็เข้าสวนผักคือเก่าล่ะจ้ะ ด้วยบรรยากาศหนาวๆคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งการแต่งตัวเอาโลดจ้ะ หนาวคักหนาวแน่จ้ะ ช่วงนี้มาหนาวอีหลีจ้ะ ทั้งลมทั้งหนาวจ้ะ ช่วงใดสิผ่านไปก็บ่รู้จ้ะ บ่มักหลายค่ะ อากาศหนาว มื้อนี้เราก็เข้ามาเก็บผักจ้ะ รดสวนคือเก่าล่ะจ้ะ ดินเราก็แห้งหมดแล้วล่ะจ้ะ ลมมันแรงจ้ะ ผักชีเราก็ได้กินแล้วจ้ะ ปลูกสามสิบสี่สิบมื้อก็เริ่มเก็บกินได้แล้วจ้ะ กินกับปลาเผาก็แซ่บจ้ะ อันนี้เราก็โรยเมล็ดผักชีรุ่นต่อไปจ้ะ เพื่อเราสิได้มีกินตลอดเนาะจ้ะ ปลูกง่ายๆจ้ะ เตรียมดินแล้วก็โรยไว้เลยจ้ะ บ่ต้องกลบดินเด้อจ้ะพี่น้อง โรยโรยโรยไปเลยจ้ะ โรยแบบบางๆจักหน่อยจ้ะ รอบที่แล้วปลูกหนาเกินจ้ะ มื้อนี้เราจะปลูกผักชีจีนกับชีลาวรวมกันจ้ะ เพราะว่าเราซื้อมาอย่างละห่อเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะโรยผักชีลาวเลยจ้ะ คนละข้างจ้ะ แปลงเราจะยาวจักหน่อยเนาะจ้ะ แต่ผักชีลาวอาจจะหนาจักหน่อยจ้ะ เมล็ดหลายจ้ะ หลังจากนั้นแล้วก็สิคลุมเลยจ้ะ ปลูกเอาง่ายๆจ้ะ คลุมฟางไว้จ้ะ สีหนาๆจักหน่อยเนาะจ้ะ ถ้าเกิดเมล็ดงอกแล้วเราจั่งดึงออกก็ได้จ้ะ หรือบ่ดึงออกก็ได้จ้ะ มันก็ใหญ่คือกันล่ะจ้ะ ปลูกไว้กินง่ายๆจ้ะ ตอนแต่กี้เพาะเมล็ดบ่เป็นจ้ะ เอาดินกลบจ้ะ กลบแล้วมันก็บ่ขึ้นจ้ะ หลังๆมาเพาะแบบใหม่จ้ะ โรยเสร็จเอาฟางคลุมเลยจ้ะ ก็ได้กินอยู่จ้ะ ได้หลายแปลงแล้วจ้ะ ปลูกไว้เรื่อยๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวแปลงนั้นหมดแปลงนี้ก็ต่ออีกเนาะจ้ะ เราก็จะปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป ผักอิหยังที่เรากินตลอด เราก็จะปลูกไว้ตลอดเวลาล่ะจ้ะ หลังจากนั้นก็สิพามาเพาะเมล็ดพริกจ้ะ พริกขาวเราจ้ะ เอาไว้ถ้ากินกับลาบจ้ะ ตำแจ่วบักพริกดิบก็แซ่บจ้ะ เราก็สิโรยใส่กระถางไว้จ้ะ พอมันใหญ่แหน่เราก็จั่งสิมาจิ้มใส่ถุงดำเนาะจ้ะ โรยพริกจ้ะ ค่อยๆโรยจ้ะ เอาห่างๆจักหน่อยเนาะจ้ะ เอาโรยง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ค่ะ ตามด้วยนี่ค่ะ ผักเราจ้ะ แต่ไปซื้อผักหยังมาจ้ะ เห็นก็เลยอยากปลูกค่ะ ลองโรยก่อนเด้อจ้ะ มันสิขึ้นให้บ่จ้ะ เม็ดก็บ่หลายเม็ดจ้ะ ประมาณสิบกว่าเม็ดเนาะจ้ะเนาะ เราก็เน้นโรยง่ายๆเนาะจ้ะ เกิดมาเราก็จั่งจิ้มใส่ถุงดำจ้ะ ต่อไปเราก็สิโรยเมล็ดแครอทจ้ะ แครอทเนาะค่ะ เหลียวเบิ่งเมล็ดมันคือจั่งผักชีลาวบ้านเราเนี่ยจ้ะ เมล็ดคล้ายๆกันเนาะจ้ะ สิลองโรยเบิ่งเนาะจ้ะ มันสิขึ้นบ่จ้ะ บ่เคยปลูกดอกจ้ะ ก็สิลองเบิ่งจักเทื่อจ้ะ ถ้าเกิดมันได้ผลรอบหลังก็สิเอามาปลูกหลายกว่านี้จ้ะ แต่ว่าถุงหนึ่งก็ได้หลายด้วยเดะจ้ะ ลองลองจ้ะ อันนี้ก็เอาเฟียงคลุมไว้เนาะจ้ะ ให้ความชุ่มชื้นของเมล็ดผักเราจ้ะ ต่อไปเนาะจ้ะ เราก็สิคลุมไว้สีหนาๆจักหน่อยจ้ะ เราก็จั่งสิได้รดน้ำมันเนาะจ้ะ บัดพอมันงอกเราก็จั่งเอาขึ้นจ้ะ เอาง่ายๆเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ปลูกกินเองเนาะจ้ะ อย่าคิดหยังหลายจ้ะ ว่าแต่เราลงมือเฮ็ดเดี๋ยวเราก็ได้กินจ้ะ อยู่นี่ได้กินหลายอย่างแล้วจ้ะ อันนี้เราก็สิตามด้วยรดน้ำมันจักหน่อยความชุ่มชื้นจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ ก็พามาปลูกผักคือเก่าล่ะจ้ะ คลิปหน้าก็ถ้ามาเบิ่งนำกันจ้ะ เราจะปลูกหยังอีกเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า